สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องผู้พัฒนาควายค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ช่องดีพร้อมฟาร์มฮักเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ อากาศเริ่มบดหมาค่ะ ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาปกติเวลานี้ก็จะแดดเปรี้ยงมากค่ะ ขออภัยในเสียงคลื่นรบกวนเสียงสัญญาณรบกวนด้วยค่ะ เพราะว่าจะเป็นเสียงเครื่องจากเสียงแมคโครเสียงรถไถ เครื่องทำการเกษตรอยู่หลังบ้านของอิวเองค่ะเขามีการปรับเปลี่ยนค่ะ จุดใน สระน้ำค่ะ ลอกคลองค่ะทำการปรับที่ค่ะ เพื่อ เขาจะเฮ็ดอ่างเก็บน้ำค่ะ อีกลูกนึงเนาะสำรองค่ะ เพราะว่า เพื่อภัยแล้งเขาจะบ่ได้ ลำบากค่ะ เขาจะได้มีน้ำค่ะไว้ค่ะ ปล่อยใส่อ้อยเขาน้ำค่ะ แปลงหญ้าเขาพร้อม นี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะหมดเกลี้ยงอีหลีแล้ว อ่า มีความคิดว่าจะพักแปลงนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ปลูกอ้อยเสร็จแล้วเสร็จ สองสามแปลงนี่ก็จะมาย้ายฝั่งจะลงข้าวโพดค่ะ แล้วก็จะปลูกหญ้าเพิ่มเสริมค่ะ ส่วนบริเวณแปลงหญ้าเสริมก็จะอยู่หลังคอกตัวนี้ค่ะ ปริมาณประประมาณสองงานจ้ะ อยู่ก็จะพักแปลงนี่ก็จะให้เขากินฟางไปก่อนค่ะ แล้วก็รอกินข้าวโพดตอนต้นเดือน เมษาเนาะ แล้วก็ เขาจะให้เป็นอาหารเสริมเขาค่ะ ผสมกับฟาง แล้วก็จะได้ซื้ออาหารเม็ดมาผสมให้เขากินแด่ค่ะ ย้านเขาผอมเนาะ แล้วก็เป็นควายที่เพิ่นเลี้ยงลูกอ่อนค่ะ เพิ่นจะได้มีสารอาหารค่ะที่ครบถ้วน จะได้มีน้ำนมค่ะ ที่ดีให้ลูกเขากินเนาะจ้ะ ยามมื้อแลงค่ะ พบค่ำกว่านี้อากาศจะเย็นสบายกว่านี้จ้ะพี่น้อง เอาอ้อยออกเบิดแปลนหมดแล้วค่ะ ก็จะมีลมโกรกดีดีจ้ะ อันนี้เป็นแม่ ใบเงินอิสิพายางไปเลย ใบเงินเอ้ย ใบเงินท้องได้อ่าสิบเดือนแล้วค่ะ แม่ใบเงินวันที่ยี่สิบเมื่อกี้แล้วก็ได้สิบเดือนเต็มแล้วเนาะ ท้องกับเจ้าไม้แห่งนิลนีฟาร์มค่ะ กลับมารอรุ่นรอชมทายาท ของแม่ใบเงินกับพ่อไม้น้ำกันเนาะค่ะ อ่ายี่สิบมีนาเดือนหน้าค่ะกำหนดคลอดของแม่เงิน แม่เงินกะ เริ่มที่จะคุ้นค่ะ เริ่มที่จะลึงมูแล้ว กินดีๆลูกกินดีๆเขาก็สิได้ทำทายาทชุดใหญ่ให้แม่เงินค่ะมื้อนี้ ก็น่าจะเวลาประมาณทุ่มเข้าสองทุ่มเนาะ ก็จะ เตรียมยาค่ะ ฉีดให้แม่เงิน ทำพยาธิชุดใหญ่บำรุงก่อนคลอดค่ะ เพื่อลูกเขาออกมาจะได้แข็งแรงเนาะ อ่า พี่น้องเห็นหลายๆเพจเนาะค่ะ หลายๆช่องค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะว่า ราคางัวควายตกต่ำแล้วพากันขายออก เห็นขายออกเนาะค่ะ ก็อย่าฟ้าวพากันเร่งขายค่ะ คันบ่ได้เดือดร้อนเนาะ จะอยู่ว่าเลี้ยงไปยาวๆเลยค่ะ มันจะมีช่วงจังหวะของมันอยู่ ลางเทื่อมันก็อาจจะขึ้น ขยับขึ้นสักหน่อยก็ได้ค่ะ ตอนนี้คนก็ว่าแต่เจ้าของแล้งค่ะ อึดอาหารการกินเกลือเขาเนาะ ก็อยากขายออกตัดปัญหาค่ะ เพราะถ้าเราคิดแบบนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากกลับมาเลี้ยงใหม่ล่ะค่ะ เราจะต้องไปซื้อควายที่แพงขึ้นมาเลี้ยงเด้อค่ะบัดเนี้ย ก็สู้ดีก็เก็บควายเราค่ะ เราอาจจะได้มาในราคาสองสามสี่ห้าหมื่นจั่งซี้ เอามาเลี้ยงไว้ อ่า อาศัยเอาลูกเขาค่ะมาคูณซากันไป ขายแยกแต่ลูกแต่เต้าเขาก็น่าจะได้อยู่นะคะ ตัวละสองสามหมื่นอยู่ค่ะ ก็อ่า คิดแบบนี้ก็จะดีกว่าเนาะจ้ะ บ่อยากให้ทุ่มขึ้นสูงแล้วมาเจ็บตัวทีหลัง เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่มีทุนเพิ่นก็ใจรักอยากได้มาเลี้ยงค่ะ ก็เห็นหลายคอกค่ะ ซื้อมาหลักแสนมาขายถิ้มขายเทสี่ห้าหมื่นจั่งซี้ค่ะ ก็บ่เห็นด้วยเนาะจ้ะ ก็คันอยู่นี่หญ้าบ่อึดก็จะซื้อเก็บเข้ามาตุนมากักไว้คือกันค่ะ เพราะว่าเรามาคิดเบิ่งแล้ว เราสงสารเขานำก้นจ้า คือเอามานี่ล่ะหลายเข้าหลายเข้าแล้วบัดนี้หญ้าไปหาไสมาให้เขากิน นี่ล่ะค่ะปัญหา ถามว่าแรงซื้อก็พอ พอสิหาได้เนาะจ้ะ แต่ว่าแรงเลี้ยงนี่เริ่มจ่อยแล้วค่ะ อันนี้ก็บ่อยากให้เอามาเป็นภาระหลายเนาะจ้ะ ก็ค่อยค่อยพัฒนาไปจ้ะพี่น้อง แต่อิ๋วก็เริ่มจากควายตัวแรกก็เมื่อต้นเดือน ต้นปีปีกายนี่เนาะจ้ะ มาปีนี้ก็ได้เป็นนักพัฒนาควายเลี้ยงควายก็อยู่ที่สิบสี่เข้าเดือนที่สิบห้านี่ เห็นอุปสรรคเห็นข้อบกพร่องหลายอย่างอีหลีค่ะ จั่งหนึ่งเราเลือกซื้อควายแรกแรกแล้วเราบ่เคยไปเบิ่งควายเองเลย เราก็ได้ควายบ่ตรงปกจ้า แต่เราก็บ่มีความพยายาม เราบ่ยอมแพ้ค่ะ เราพยายามต่อ เราก็เอาตัวใหม่ ตัวเก่าเราก็เอาเป็นบทเรียนจ้ะ ซุมื้อนี้ก็นี่ล่ะค่ะ ก็จะรู้หลายหลายอย่าง เรื่องการอยู่การกินของเขา เรื่องพยาธิของเขา เรื่องโรคภัยไข้เจ็บของเขา สิเรียนรู้ไปอีกนานอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ใช้เวลานี่เนาะจ้ะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็เป็น อ่า เครื่องศึกษาเหมือนกับเราเรียนไปในตัวเนาะ สามปีเพิ่นว่าค่อยเป็นครูว่าซั้น จ้ากะบ่ยอมแพ้บ่ย่อท้อคือกันจ้า สิลองพัฒนาคันพัฒนาไปได้ช้ากะมีเงินค่ะกะไต่ตาวไต่ก้าวขึ้นสูงขึ้นไปทีละขั้นเอาจ้ะ กะปีนี้ก็ขอปลูกหญ้าปลูกหญ้าเพิ่มค่ะ ขยายสระน้ำให้เด็กน้อยค่ะ แล้วก็จัดการระบบคอกใหม่ค่ะ ในการจัดการการให้น้ำล้างน้ำค่ะ ให้สะดวกสบายกว่านี้ อยากเฮ็ดเป็นก๊อกไผก๊อกมันเลยค่ะ เวลาเขากินน่ะบ่ต้องง้อคนมาให้มาเบิ่งว่าจะแห้งเขินถัง อยู่จะใช้เป็นระบบ คันเป็นไปได้ก็อยากหัดให้เขาดูดกินได้คือหมูน่ะค่ะ เป็นสปริงเกอร์แบบ แบบถ้าเขาไปกินลิ้นแตะจั่งซี้มันก็จะน้ำไหลเลยน่ะค่ะ อ่า เห็นผู้ใดมีความคิดไอเดียดีดีในการจัดการเกี่ยวกับรางให้น้ำให้หญ้าก็แนะนำอิ๋วแหน่เด้อค่ะ สิเอามาเป็น อ่า สิเอามาเป็นแนวทางค่ะ ในการจัดปรับปรุงระบบน้ำระบบ อ่า ระบบน้ำดื่มของควายแล้วก็ระบบรางหญ้าของควายค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อหน้าก็จะมาเว้ามาม่วนกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า